คือมันอดคิดไม่ได้ว่าร่องทางอ่ะเหมือนแบบทิศทางมันมันก็เหมือนเวลาคุณดูเรื่องข้อห้ามที่เขาโดนแล้วก็โดนถึงกระทั่งคำวินิจฉัยยุบพรรคอะมันอดคิดไม่ได้ว่าแบบมันเป็นช่องทางที่เหมือนแบบมันถูกแบบมันถูกปูเอาไว้อะ
อา พี่คิดว่าไงอะ พี่บอกอดคิดไม่ได้
เอางี้
เออ
คืออดคิดไม่ได้ว่าเนี่ยมันก็คือมันคืออาวุธที่ถูกนำมาใช้ได้ต่อนักการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองอ่าอย่างพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้มาเป็นพรรคประชาชน
อืม อืม อืม
ก็ถูกมองได้ว่าเหมือนกับปูไว้ให้ใช้เมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ได้ไหมหรือตั้งคำถามได้ไหมว่าเป็นไปได้หรือที่มาขนาดนี้แล้วผลจะเป็นอื่นอันนี้เราไม่ได้พูดถึงว่าในขั้นตอนปปชขั้นตอนศาลฎีกายังไม่ได้พูดถึงนะคะเพราะว่ามันถูกร้อยต่อกันเองอะอาจารย์มันเหมือนอ่านข่าวเดียวกันเลยอะ
อา อืม
เออคืบหน้าทีละขั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าฟังจากที่พี่คิดเนี่ย ก็คือแน่นอนว่ามันมีมิติความเป็นการวิเคราะห์แบบการเมือง แล้วเห็นภาพอยู่ถูกเปล่า
อืมอืม
ซึ่งถามว่ามองในมุมนั้นได้ไหม ก็มองได้นะ
อืม
แต่ถ้าผมจะบอกว่า ถ้าในมุมการเมืองมันก็มีอีกมุมที่ ที่ผมตั้งข้อสังเกตแล้วน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ว่า
อืม
คือใน ในมุมการเมืองบางแง่บางเหลี่ยมเนี่ย มันอาจจะมองว่า ไอ้เคสเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นเคสที่ว่าง่ายๆคือยกกระบี่จากที่ศาลรัฐธรรมนูญพูดยังไง แล้วก็หยิบมาใส่กับเคสนี้ว่าต้องเป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญพูดแบบนั้นเลยเสียทีเดียว
อืม
ก็อาจจะเป็นได้ คือหมายถึงว่า ไปโยงเช่น หลายคนชอบพูดอย่างนี้ใช่ไหมพี่ว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร ดังนั้นเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บยกมาทั้งกระบี่อย่างนี้เลย ยกมาทั้งกระบี่แบบนี้ปุ๊บ
อืม
อ่าผิดหมดเลย ยี่สิบห้า
อืม
เอ่อ ยี่สิบห้าใช่ไหม ปัจจุบันที่บอกว่าถูก
ยี่สิบห้าที่ทำหน้าที่สสแต่คือสี่สิบสี่
อ่า อ่า แต่ทั้งหมดคือ สี่สิบสี่ เนี่ยฉะนั้นโดนทั้ง
ที่เข้าเรื่องนี้อืม
อ่า ฉะนั้นโดนทั้งกระบี่ถูกป่ะ ผมกลับมองว่า เฮ้ย ในทางการเมืองเนี่ย ในอีกเหลี่ยมหนึ่งไม่แน่ว่ะพี่
อืม
เออ อาจจะไม่แน่ แล้วผมคิดว่าในเหลี่ยมเนี้ย มันเข้ากับข้อกฎหมายที่ผมจะอธิบายด้วย
อืม
แต่ว่า แต่ว่าในสิ่งที่พี่พูดมาไม่ใช่ว่าผิดนะ ไม่ผิดหรอก เพียงแต่ว่าเรามองในเหลี่ยมที่มัน มันอาจจะลึกขึ้น เออ ลึกขึ้น เช่น อ่า เช่นอย่างนี้ อ่ะ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะ เอ่อถ้าเราบอกว่าสิ่งที่มันถูกถูกเอ่อ treat กับพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้แล้วก็นำไปสู่การเกิดขึ้นของพรรคประชาชนก็คือการยุบพรรคของเขาเนี่ย ทั้งกระบี่เนี่ยเอามาใช้กับตัวสี่สิบสี่สสเคสนี้มันต้องเป็นไปตามนั้นเลยไหมทุกคนชอบพูดเกี่ยวเรื่องคำวินิจฉัยของศาลผูกพันทุกองค์กรเนี่ยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร อ่ะผมอธิบายเรื่องข้อกฎหมายก่อนแล้วเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องเรื่องในแง่การเมืองแล้วกัน นี่คือสิ่งที่เราท่องจำกันมาแล้วพี่ดูดีๆนะถ้อยคำรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เขียนแบบนี้ด้วย
อืม
คือถ้าผมจำไม่ผิดในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันจะเขียนบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เป็นเด็ดขาดอยู่ในมาตราสองร้อยสิบเอ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสองร้อยสิบเอ็ด เขียนบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ให้เป็นเด็ดขาด แล้วก็ผูกพันรัฐสภาครม.ศาลองค์กรอิสระหน่วยงานของรัฐต่างๆเขียนแค่นี้ ผมก็ไม่รู้ว่าไปเอาถ้อยคำพวกนี้มาจากไหนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรนี่เอามาจากไหนอะพี่เขาเอามาจากไหนกันศาลแล้วไอตัวรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เขียนนะ ประเด็นคือ
ไม่มีและไม่เคยมีด้วยป่ะ
เออ ผมจะอธิบายสองขยักอย่างนี้นะเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้อยคำของรัฐธรรมนูญเขียนว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาด ผูกพันบลาบลาบลารัฐสภาครม.ศาลอะไรต่างๆนานา ฉะนั้นแสดงว่ามาตรานี้มันจะมีอยู่สองขยักหนึ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ให้เป็นเด็ดขาดคำว่าเด็ดขาดนั่นหมายถึงว่า ไม่มีการอุทธรณ์ร้องทุกข์ต่อแล้ว ถูกไหมเพราะศาลรัฐธรรมนูญมีศาลเดียว วินิจฉัยเสร็จปุ๊บ
อืม
final จบเนี่ยคือ
อืม
คือความหมายของคำว่าเป็นเด็ดขาด ผูกพัน รัฐสภาครม.ศาลอะไรต่างๆนะผมมาเดาว่าเนี่ยคือสิ่งที่คนที่อ่านรัฐธรรมนูญแล้วอาจจะ เข้าใจถูกเข้าใจผิดอะไรกันยังไงชอบไปพูดในภาษาปากอ่ะแล้วบอกว่า นี่ไงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรไงว่ามีรัฐสภาครม.ศาลเนี่ยไอ้ประโยคเนี้ย ผมจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสียทีเดียวมันขึ้นอยู่กับประเภทของคดีที่มีการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัย คืออันเนี้ยถ้าพูดนะพี่ถ้าอยู่ในคลาสรัฐธรรมนูญผมนะมันจะค่อนข้างเทคนิคมากเรื่องข้อกฎหมายแต่ว่าอ่ะผมพูดแบบพื้นๆง่ายๆแบบนี้แล้วกันว่าให้ท่านประธานเข้าใจแบบง่ายๆกับพี่ด้วยนะคือ คือ แน่นอนว่า เวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปอ่ะ มันผูกพันองค์กรอื่น แต่ต้องดูว่าเคสนั้นน่ะที่วินิจฉัยอ่ะมันเกี่ยวพันกับเรื่องอะไร นะ เช่นสมมุตินะพี่ โดยมากนะมันจะผูกพันกับองค์กรอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เช่นว่าถ้าเคสนั้นเป็นเคสการวินิจฉัยคดีเกี่ยวกับเรื่องของความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายคุณเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้าไปวินิจฉัยว่ากฎหมายนี้ขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าขัดรัฐธรรมนูญ แสดงว่าการบังคับใช้กฎหมายโดยองค์กรต่างๆอ่ะ ห้ามบังคับใช้แล้วนะ เห็นเปล่า เพราะ เพราะเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย มันเกี่ยวพันกับทุกองค์กร ถูกไหม โดยธรรมชาติของคดีอะพี่เข้าใจใช่เปล่า แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มัน มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับองค์กรอื่นน่ะ เช่น สมมุติบอกว่า พี่จำได้ไหมว่าตอนนั้นที่บอก เอ่อ พิธาห้ามถูกโหวต สอง วาระ สอง ย ไอ้เรื่องญัตติซ้ำอะ ญัตติซ้อนเนี่ย
อ่ะญัตติไม่ญัตติใช่ไหม
เออ นั่นน่ะ พิธาส่งศาลรัฐธรรมนูญ สมมุตินะ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า พิธาถูกละเมิดสิทธิ์ คำวินิจฉัยของศาลผูกพันทุกองค์กรไหม? ก คือมันต้องดูว่า
ก็ผูกพันใน
ใช่ มันต้องดูประเภทของคดีว่า อันนั้นน่ะแน่นอนว่ามันผูกพันตัวคู่กรณีคือตัวพิธาด้วย เพราะพิธาถูกละเมิดสิทธิ์ แล้วมันไปเกี่ยวพันกับสภา เพราะสภากำลังโหวตอยู่
อืม
เห็นเปล่า ถามว่าแล้วมันไปเกี่ยวพันอะไรกับองค์กรอื่นไหม ไม่เกี่ยวครับ มันต้องดูประเภทคดี ไม่ใช่คุณไปท่อง สักแต่ท่องว่า เฮ้ย ถูกผูก ผูกพันทุกองค์กร ผูกพันทุกองค์กร มันไปท่องโดยอัตโนมัติแบบนั้นไม่ได้ มันต้องดูว่า อันนี้มันเป็นรายละเอียดของคดีที่มันแตกต่างกันด้วย
อืม
ไม่งั้นพี่จะผูกพันร้านสะดวกซื้อด้วยไหม เอาไหม เอาผูกพันร้านสะดวกซื้อด้วย เอาไหม เอาไหม
ไปยังไงวะ
อ้าวก็ผูกพัน
อาจารย์
ผูกพันให้หมดไง เอาผูกพันไปหมดเลย
ขอ ขออนุญาตนิสิตถามค่ะอาอาจารย์พรสันคะความหมายเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าสมมุติเราพยายามจะบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรจริงๆไม่ต้องมีองค์กรอื่นก็ได้
อืม
มีองค์กรเดียวได้เลย
อะไร <coughs> อะไร ถูก
คือถ้าสมมติเออก็คือมีองค์กรเดียวไปเลยก็ได้ก็ในเมื่อผูกพันทุกองค์กรอยู่แล้วเนาะ
ถูก ใช่ นี่ไง แล้วพี่เห็นเปล่าว่า ถ้าสมมุติคุณพูดอย่างงั้น นั่นสะท้อนให้เห็นว่าในมุมกฎหมาย คุณตีความแบบ absurd คือคุณตีความแบบก่อให้เกิดผลที่มันแปลกประหลาด นั่นหมายถึงว่า ถ้าศาลวินิจฉัยเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างมันอัตโนมัติหมดเลย ถูกไหมพี่ ฉะนั้นถ้า ถ้าเป็นแบบนั้นคดีเนี้ย
อืม
ปปช. ไม่ต้องมี เพราะทุกอย่างผิด ผิด ผิด ผิด
เพราะว่ามันมันถูกผูกพันมาจากตั้งแต่เอ่อสั่งให้หยุดการกระทำแล้วก็ไหนจะโดนยุบพรรคไปแล้ว
ถูกเปล่า? ใช่
ด้วยด้วยเชื้อเชื้อชนิดเดียวกันอ่ะพูดง่ายๆจากการกระทำแบบเดียวกันอ่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญคำว่าผูกพันทุกองค์กรถ้ามันใช้แบบที่พยายามจะพูดกันก็คือว่าก็นั่นไงตัดสินแล้วไม่ต้องมีขั้นตอนปปชไม่ต้องส่งไปศาลฎีกาเพราะว่าผูกพันทุกองค์กรตั้งแต่ตอนนั้นความหมายคือซึ่งมันไม่ใช่
ใช่ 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 เออ ซึ่งมันไม่ใช่ ก็ผมถึงบอกไง
อ่า
บอกว่าถ้าจะเอาให้มัน auto automatic แบบนี้ ผูกพันให้หมดทุกองค์กรไง ผูกพันไปให้หมดเลย
เราสามารถที่จะเอาปปชออกไปได้ไม่ต้องมีปปทไม่ต้องมีป
ใช่
ง
ถูก ใช่ เพราะถ้าศาลวินิจฉัยยังไงปุ๊บ
ไม่ต้องมีผู้ตรวจการ
ใช่ มัน มันผูกพันหมดอะ แล้วจะทำยังไง แสดงว่า
อ่า
เอ่อ ปปช. จริง ๆ แล้วไม่ต้องฟังก์ชัน คุณก็แค่รับต่อมา
อืม
แล้วก็ส่งต่อตามที่ศาลพูด อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ครับ มัน มันต้องดู อันนี้ผมยังไม่ได้พูดในเชิงหลักการแล้วเทคนิคในทางกฎหมายนะว่า
อืม
ว่ามันไม่ใช่ไง แล้วเราจะเห็นภาพว่าถ้าคุณพูดแบบนั้นจริงเนี่ยว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นพี่จำคดีการถือหุ้นคุณพิธาได้ไหมคุณจำเอ่อจำเรื่องการถือหุ้นของธนาธรได้ไหม
อืม อืม อืม
ศาลรัฐธรรมนูญ set standard ว่าอะไรคุณบอกว่าเฮ้ยการถือหุ้นหุ้นเดียวก็ผิดศาลฎีกาวาง standard ไงห้ามครอบงำศาลปกครองบอกว่าเฮ้ยใช่มันต้องไปดูรายละเอียดต่างๆดูเรื่องการห้ามครอบงำด้วยดูเรื่องของการดำเนินกิจการด้วยอ้าวไม่เห็นเหมือนศาลรัฐธรรมนูญอ้าวอย่างนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ผูกพันทุกองค์กรนะสิถูกปะ
อ
อ้าวอย่างนี้ศาลฎีกาผิดดิศาลปกครองผิดดิเห็นไหมหรือแม้กระทั่งที่พี่จำได้เคสธนาธรน่ะที่ถูกวินิจฉัยแล้วก็สุดท้ายแล้วต้องหลุดจากการเป็นนักการเมืองเนี่ยไอ้เรื่องถือหุ้นนี่ด้วยใช่ไหมพี่แล้วก็สุดท้ายเสร็จปุ๊บกกต.ทำเรื่องเสนอจะฟ้องในฐานะที่บอกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยขาดคุณสมบัติแต่ยังมาลงสมัครรับเลือกตั้งเล่นเรื่องอาญาใช่ไหมตามพรบการเลือกตั้งการได้มาซึ่งสวไอ้สสใช่ปะเสร็จปุ๊บกกต.ส่งอัยการไม่สั่งฟ้องเอ้าก็ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้วนี่ว่าคุณผิดคุณถือหุ้นแล้วทำไมอัยการถึงพิจารณาไม่สั่งฟ้องอ่ะ
ื ม อืม
เห็นไหมผมบอกมันต้องดูประเภทคดีมันต้องดูด้วยแล้วจริงๆในทางหลักการของกฎหมายมันต้องดูด้วยว่ามาตรวัดของศาลและมาตรวัดขององค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยเขาใช้เกณฑ์ใช้กฎหมายเดียวกันหรือใช้กฎหมายต่างกันเพราะเกณฑ์ในทางกฎหมายมันก็ไม่เหมือนกันนะอย่างเคสเนี้ยพี่เคสเนี้ยแน่นอนว่าถ้าคุณไปย้อนดูเรื่องของเอ่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยเกณฑ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้คือรัฐธรรมนูญกับตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองอันนี้พูดแบบเทคนิคในทางกฎหมายหน่อยนะแต่ว่าพูดให้มันเข้าใจแบบง่ายๆเพราะนี่คือรายการกฎหมายที่ดีที่สุดอันดับหนึ่ง
อืม พูดเถอะ พูดได้เลย
แต่ว่าพี่ดูนะมาตรวัดในการไปกล่าวหาเขาว่าคุณฝ่าฝืนละเมิดมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยคุณใช้ตัวมาตรฐานจริยธรรมคุณไม่ใช่ใช้พรบพรรคการเมืองนะ
อืม
ฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอัตโนมัติมาใช้เลยเนี่ยมันจะใช้กันได้ยังไงอ่ะมันใช้ไม่ได้มันคดีคนละประเภทกล่าวหาก็คนละเรื่องใช่ปะแล้วพี่ก็จะเห็นว่าถ้าลงรายละเอียดคดีปุ๊บอธิบายเพิ่มว่ากรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยในคดี ยี่สิบทับสองห้าหกเจ็ด มันไม่ได้ผูกพันคดีการฝ่าฝืนละเมิดจริยธรรมหรอกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผู้ร้องเนี่ยเขาไปร้องแล้วขอให้ศาลสั่งยุบพรรคการเมือง
อืม อืม
ไอ้เคสนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการยุบพรรคการเมือง มันคือการไปกล่าวหาว่าการกระทำเขาละเมิดจริยธรรม แล้วคุณจะไปผูกพัน automatic อะไรยังไง มันผูกพันไม่ได้ มันประเภทคดีมันคนละเรื่องเลย ถูกไหมพี่ ไอ้ที่บอกว่าจะผูกพันน่ะ มันผูกพันอะไร ถ้าเป็นเคส ยี่สิบทับสองห้าหกเจ็ด ผมอธิบายง่ายๆนะ ให้พี่กับท่านประธานเข้าใจคือ เช่น มันผูกพัน เอ่อ องค์กรที่เกี่ยวข้องว่า ต่อไปนี้พรรคก้าวไกลไม่มีอยู่แล้วในระบบกฎหมายไทย
อืมเพราะถูกยุบ
อ่า เพราะศาลสั่งแล้ว ยุบแล้ว ถูกป่ะ งั้นเมื่อยุบพรรคเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
กกต.จะไปยืนยันแล้วบอกว่า เฮ้ย พรรคก้าวไกลยังมีอยู่เว้ย มันยังเข้าองค์ประกอบตามกฎหมายเว้ย นู่นนู่นนี่นี่นั่น อย่างนี้ไม่ได้ ถูกป่ะ ดังนั้น ไอ้ ไอ้กรณีตรงเนี้ย มันจึงผูกพันกกต.ไง ผูกพันกกต.ในฐานะที่เป็นองค์กรที่เข้าไปเกี่ยวพันกับ
อืม
กับกรณีของการดูแลเรื่องพรรคการเมือง <chuckles>
ยี่สิบทับหกเจ็ดคือคำวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลใช่ไหมคะ
อา
คืออันนี้ถ้าถามว่าผูกพันใครความหมายก็คือไปผูกพันกกต.ว่าคุณศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคชื่อก้าวไกลแล้วแปลว่ากกต.จะไปรับรองให้เขาลงรับสมัครเลือกตั้งให้เขา
อา อา ใช่
ระดมเงินบริจาคหรืออะไรตามกฎหมายที่กกต.ใช้ไม่ได้
อาๆใช่ๆใช่
แต่ไม่ได้แปลว่า อย่างเงี้ยเรียกว่าผูกพันทุกองค์กรคือเรื่องก็คือยุบพรรคการเมืองก็จะไปมีผลกับองค์กรกกต.ซึ่งดูแล
ใช่ อา
พรรคการเมืองใช่ไหมคะพรรคการเมืองจะลงเลือกตั้งพรรคการเมืองจะทำกิจกรรมทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าอันเนี้ยคือผูกไปถึงองค์กรที่เกี่ยวข้องเฉพาะเรื่องนี้
อา ใช่ ถูกต้อง เยี่ยม เอไปเลย เอาเอไป เอาเอไป อา เอาเอไป <chuckles> ถูกใช่พี่
นะเรา
มันต้องมันต้องดูประเภทคดี
เออ
แล้วก็ต้องดูว่าองค์กรนั้นมันเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับ กับเรื่องนั้น ๆ ด้วย ใช่ไหม อย่าง อย่างนอกจาก โอเค ถ้าไปดูคำวินิจฉัยต่อ ยี่สิบทับสองห้าหกเจ็ด อะ ศาลไปวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ผู้บริหารพรรค คุณมาเกี่ยวพันกับเรื่องตรงนี้ รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ ใช่ไหม แล้วก็ตามพรป.พรรคการเมืองเนี่ย แสดงว่าไอ้ผู้บริหารพรรคเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ งั้นนั่นหมายถึงว่า ในแง่นี้วันดีคืนดีกรรมการบริหารพรรคการเมืองเนี่ย คุณจะไปดำรงตำแหน่งในทางการเมืองไม่ได้ถูกป่ะ ตามที่ศาลวินิจฉัย
อืม
อันนี้ผูกพัน นั่นหมายถึงว่าถ้าวันใดวันหนึ่งองค์กรใดที่ต้องไปเกี่ยวพันกับการรับสมัครตัว ตัวพวกนี้ ก็ ก็จะผูกพันไง
อืมอืม
เออ ฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้เกี่ยวข้อง คุณไม่เกี่ยว
อืมอืม
นี่ นี่คือความเข้าใจที่ถูกต้อง อันนี้อธิบายแบบเร็วๆ แบบว่าแบบเร็วๆนะ
เข้าใจ เออเพราะจริงๆอันนี้มันเทคนิคมากๆเนาะ
เออแต่ว่าจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะ ใช่ ใช่ ๆ